คุณรู้ไหมว่าทำไมต้นไม้บางต้นถึงดูเหมือนมีชีวิตชีวาทั้งๆที่ถูกฟ้าผ่าเป็นประจำ ความลับนี้อยู่ที่พลังงานฟ้าผ่าที่ต้นไม้สามารถดูดซับและกักเก็บไว้ได้ เมื่อฟ้าผ่าลงพื้น ต้นไม้ทำหน้าที่ดูดซับพลังงานมหาศาลนั้นไว้ในรากและลำต้น ที่ต้นไม้สามารถดูดซับและกักเก็บไว้ได้ ดังนั้นงานวิจัยพบว่า พลังงานไฟฟ้ารอบต้นไม้หลังถูกฟ้าผ่า อาจช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโต และการสังเคราะห์แสงอย่างน่าทึ่ง ต้นไม้ที่สูงใหญ่บ่อยครั้งตกเป็นเป้าหมายของฟ้าผ่า แต่ดันกลายเป็นนักสะสมพลังงานใต้ดินที่มั่นคง หากคุณเดินผ่านต้นไม้หลังฝนตก ลองหยุดยืนใต้ร่มเงานั้นสักครู่ คุณอาจได้สัมผัสพลังงานฟื้นฟูจากธรรมชาติที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เรื่องเล่าไทยยังมีอีกเพียบ ติดตาม Top Thai ไว้นะคะ